เฮหนักได้เป็นคุณพ่อ นิวชัยพล ประกาศข่าวดีภรรยาท้องลูกคนแรกแล้ว แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาสักพักสำหรับคู่ของหนุ่มนิวชัยพลกับภรรยาสาวเมษากิตติมา หลังมีภาพควงกันไปฮันนีมูนหลายประเทศจนแฟนๆก็ร่วมลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีเบบีคนแรกด้วยกันสักที โดยล่าสุดนิวและเมษาลงคลิปประกาศข่าวดี ในช่อง YouTube นิวชัยพลว่าภรรยากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก โดยฝ่ายหญิงได้ใช้เครื่องตรวจครรภ์เอง พบว่าขึ้น2ขีดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ก่อนจะถือเคล็ด 3 เดือน และเพิ่งออกมาประกาศข่าวดีให้ทุกคนทราบพร้อมกันในวันนี้ 10 ตุลาคม 2565 ทาง Instagram และช่อง YouTube ส่วนตัว ซึ่งทั้งคู่ได้เล่ายาวถึงความรู้สึกที่ดีใจที่กำลังจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ งานนี้หนุ่มนิวยังคุยโวด้วยว่าตัวเองมีน้ำยาตั้งใจปั๊มลูกเดือนเดียวสำเร็จเลยท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนๆที่เฝ้าลุ้นมานาน เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่มากมาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ